สวัสดีครับ วันนี้ผมมาชอโชคเจริญ เก้าสิบแปด อยากจะถามว่าเริ่มเลี้ยงไก่ได้ยังไง
โอ้ พูดกันยาวอะครับพี่ เพราะว่าสูตรเลี้ยงผมอะมันมีหลายสูตร
ยังไง
มันก็ มีทั้งแม่สองแม่สามแม่สี่
ผสมสองแม่สามแม่
ไม่ใช่ครับพี่
ยังไง
ก็อย่างแม่สองก็
อืม
สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก ถ้าตัวไหนเก่งหน่อยก็แม่แปดครับพี่ แปดหนึ่งแปด
พอ มันจะยาวไป แล้วคลังแสง ได้มายังไง
โอ้โห ถ้าย้อนไปก็ ผมก็ไปซื้อส้มตำครับพี่ ร้านร้านยายนิด
อืม
ไปวนวนไปปุ๊บก็ ร้านแกมันมืด จะดูเมนูอะไรก็ยากไปหมด
อืม
ก็เลยเดินไปต่อ ซื้อร้านยายตู่ต่อ
อืม
ยายตู่ขายไก่ แกก็ มืดเหมือนกันไม่มีไฟ ผมก็ไม่รู้จะไปไหนผมก็เลย ไปโฮมโปรพี่
ไปทำไม
โอ้ หลอดไฟเพียบเลย
อืม
คลังแสงเลยทีเนี้ย ผมก็เลยไปซื้อหลอดไฟดิพี่ซื้อหลอดไฟมาให้ยายตู่ยายนิด
อ๋อที่มาของคลังแสง
ใช่พี่
อืม สูตรนะเชเลี้ยงไก่ออกเลี้ยงยังไง
ก็ บางตัวเนี่ย แปดโมงเช้าเนี่ย ก็ไปวิ่งครับ
ไม่ให้เคารพธงชาตินะ
ไม่ครับพี่
อืมวิ่งยังไง
ก็ไปวิ่งครับ สี่ร้อยกว่ากิโลเมตรวนกลับอ้อมมายูเทิร์นนี้
อืม
ก็มาเข้าฟาร์มที่เดิมครับ ก็บางตัวก็ไปยกดัมเบล แล้วแต่ว่าวันนั้นจะเอาส่วนไหนครับพี่
เล่นเวทเลย
เล่นเวทครับ
อืม
พอเสร็จปุ๊บก็มากินข้าวครับ
อืม
กินข้าวก็มีหลายเมนู ครับบางตัวก็กินพิซซ่าครับ บางตัวแบบ กินคลีนก็ กินมะเขือเทศกับแตงครับพี่
อืม
บางตัวแบบ เพิ่มไขมันอะไรหน่อยก็สั่งชาบูมากิน หมูสามชั้นนิดๆ เอ ไฟ ก็มี
อืม สรุป
พวกแชมป์เงินล้าน
คนหรือไก่
คนพี่
ไอ้เราก็นึกว่าไก่ แล้วยาไก่ล่ะน้าเชให้กินยาอะไร
คืออย่างแรกๆเนี่ยก็ มีลำปำแต่พอแบบเศรษฐกิจไม่ดีครับ
อืม อ่ะ
เศรษฐกิจไม่ดีก็ก็เลยไป แอบแอบซื้อๆซ่อนๆบ้าง
อืม
มันเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยแพง
อะไร
เม็ดละสิบบาท แต่ว่าก็
อืม
บางทีก็วิ่ง อ้อมฟาร์มมั่ง
อืม
ปีนเสาไฟมั่งพี่ ก็ช่วงนี้ก็ระแวงระแวงเพราะสายสืบมันเยอะสายตรวจมันเยอะพี่
อืม อืม ไก่เหรอ
คนพี่
สรุปคนอีกแล้ว
คนครับ
อืม
คน
ยาบ้า
ยาบ้าครับพี่ดูด
ว่าแล้ว
ครับ
ผสมสองตัวสามตัวเลยเหรอ
ไม่ใช่พี่ สองหนึ่งสองสองสองสี่
ไม่ใช่เคารพธงชาตินะ
ไม่ใช่พี่
อืม ไม่ใช่เคารพธงชาตินะ
ไม่ใช่พี่
อืม